ข้าไปขอทาน
เพิ่นโยนลงมาให้สิบ่
เพิ่นโยนเอาเพิ่นละเนาะเพิ่นก็เอามาขึ้นมาไว้นี่
อ๋อ
มันมันดิ่นมันดิ่นอยู่นั่นน่ะ
เจ้
คิดแล้วว่าต้องปล่อยใส่
คนคนตกเลยระวังนี้ ไม่ซอยไม่ตกนี้
อู้ เอาวิธีเอ้ย
ป้าบ่อนบ่นางนั่น
บ่อนนี่เด้เห็นน้ำมันติงยุบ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 อยู่
คือบ่คือบ่ขวางไปนั่นได้มื้อนี้
ฮะ
ไป ฟองไปยังนั่น มันสิสุดบ่
มาจังสุด
โอ้ย เอา ซ้ำนี่เอาต้องข่อยซื้อมามาลงก็ได้ดอกมันซ้ำนี่
ขาดหมดแล้ว
ฮะ
มันขาดหมดแล้ว มันขาดหมดยังเฮ็ดหลังหน่อยอยู่เดียวพอ
บ่
หอยเน่าบ่นี่บ่บักตาลว่าแต่หอย
มันสิ
เอาละครับพี่น้องเฮาเฮาเฮามาลุ้นกันเด้อนี่เด้อ ว่าจังได๋ก็ได้คักๆแล้วเพราะว่าน้ำมันติงแห้งนะ
ไม้
มันหนึ่งกับสอง
บ่หนึ่งกับสองเราบักเหลือม
ฟาดจะไรจน
โอ้บ่มีแมงพับบ่นี่เนาะ
ถ้าจนมันก็
มาไม่ปักมือได้หรอมั้ง นี่น้ำนี่
แต่มันบ่จมคันเข้าก็บ่ตายดอก
ฮะ
มันบ่จมเนาะโอ้เก่งก็เปียกเบิดแล้ว
เดี๋ยวก็ตั้งโซ่สิ
ก็สร้างว่าขึ้นรถก็เหมือนรถเจ้าของตัว
ถอนเก่งขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยมึงได้น้ำแห้งเพราะว่ามึงนี่บ่
ฮะ
มึงนี่ว่ามันแห้งเพราะว่า
นี่ใส่หัวทำไมนี่
เอาลงไปซอยดิเธอลงไปซอยดิ
อย่าลงอย่าลงมาน้ำ
จริงจริงจริง
นี่มันมีคือกันแล้ว
โอ้ยมันอยู่หม่องนี้ปลาสิมาทางไหนมัน
ปลาออกมานี่ย่ามมันน้ำมันก็ขึ้นมานี่
โอ้ย เมื่อนั้นก็ได้ปิ้งงานปลาเนี่ยตัวงานปลาไอ้งอนเนาะ
แล้วเว้นก็ได้กินนี่ตัวเนาะ
อืม
แล้วเว้นก็ได้กินตัวนี้บ่ได้ปลาอันนี้บ่ได้ย่างเพราะตัวเลยเนาะนาย
บ่แล้ว
บ่ได้ย่างปลาสาเด้
เออ
กันกินตัวนี้ตัว
ก็จนตัวซ้ำนี่
โอ้ยปลาจนอย่ากินหลายมันสิจน
ปลาจนแล้วกับปลา
เห็นอยู่ด้วยก่อนเนาะ
ปลาดุกตัวทอแขนเนาะเกิด
อืม กระดูกย่างเรื่องนี่หุยเลย
เป็นใจเขาซ่า
อืม ได้ไป
เห็นน้ำมันบ่อนยับๆอยู่แล้วมัน
ได้เอเจ้าบองไปนำเนาะ
บิวบองเหรอ
อืมเจ้าบองต้องเข้าหมอบ่นี่ เขาไปเฮ็ดยาตัวหามัน
เอาแล้ว เขาเมาก็ หน้าเขาดอแล้วเขาเมา
เขาเมาแล้วพ่อใหญ่เพิ่นมาหาหางมันเฮ็ดยาบ่บ่ได้รับแจ้ง
เขาด้วยโน่นกัน
เอาว่ามาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกันคือบ่เนาะ
อุ้ยจิ๊กจิ๊ก
ไม่ขาซึกบุกว่ะ
เดี๋ยวหาพิกัดก่อน
สิกู้เลยบ่พ่อ
บ่เด้กูให้ยังกูเขาก็เอามาใส่ตัว ไม่ทำเล
กูก็เสียหมายแล้ว
บ้านบ้านเฮามีคนมาใส่อยู่บ่นี่ แบบไอ้โง่นี่ไหม
มันใส่อยู่
โอ้ย
คนแม่ป้า
โอ้ยแต่บักปูแล้วมันไปใส่เบ็ดอยู่นครสวรรค์ได้บักอย่างหลายให้นอนลงเฟซ
ไป
บักปู
ไปหยัง
มีแต่ปลาคอ
บ่
คือจังบ่ดินบ่หยังบ่มีปลาบ่เว้ย
เห็นมันบ่อนอยู่เด้ว่างั้นว่างจอดรถนั่นนี่มันจั่งใด
เดินอยู่ อยู่อยู่
มันคือดอกนี่มันคือแรง
เอาเสียบไว้นำบ่ได้ข้างล่างนั่น
ปักไว้หม้องใดมันดินบ่เสมอกับปักให้มันลงเสมอ
มันจั่งบ่ลอยว่าติ
เออบ่มันจะมาเป็นโพง
จังบ่ดุด
มันเป็นโพงมันก็
ยกข้างเดียวก็จะบ่รู้ว่าคือสิแก้ว่าสองข้างอยู่
แก่หมดแล้วเนาะมันเถียงกันมาเอา
สิยกมาเทใส่นั่นตัว
อ๋อเตรียมเทแล้วบ่นั่นโอ้อยากแนมเห็นแน่ว่ะ
สิรุ่นมึงก็สิ
ตัวนี้เขาซื้อมาแต่ราศีบ่พ่อ
ตอนนี้ก็ซื้อด่างมาแต่ละสีนั่นล่ะเอามาเฮ็ดเอา
มาเฮ็ดเอาน่ะ
อืม หลัง
หนักบ่หนักบ่
หลังใหญ่อยู่หลังมันใหญ่ตัวอยู่ ปลาบ่ต่ำมีปลาหน่อย สามสี่ตัวโอ้ย ปลาใหญ่คือบ่มี
โอ้ยมียศปลาดุก
โอ้บักหอย
ก็บ่ให้เข้าพ่อ
หอยคือหลายแท้
หอยเขาบ่แห้งเจ้าหอย
โอ้ยปลาปลานิลเนาะน่ะ
สอง
โอ้ยปลาดุก
ลูกใหญ่เฮ้ย
เอ๊ดเฮ้ยดึกอุย
ปลาบ่เขาถือเลย
อุยอุยอุยอะกุย
เอาอยู่หอยมันหลาย
เปิดทางไหนนี่ เปิดทางคุณเหรอ
นี่ไงก็เลย
เดี๋ยวปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาตองตัวหนึ่ง
ปลาต้องเป็นไงวะ
ต้องตัวตำฝ่ามือเนี่ย
แหมปลาดุกทำเนี่ยนะแกง
ยังใส่บักฟักบ่
เนี่ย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 อย่าเพิ่มมันจะมัดเข้ากันแกออกก่อน
แก่แล้วนะ
แกออกอีกม้วนนี่นี่นี่มันกอดยามันเป็นโป
บ่ โอ้ยให้ไปปลูกบ้านเลยบ่
มันเป็นโปแล้วมัน เออตัวนั้นเอาปูตัวนั้นออกกับพ่อ
อืม
เอ
โอ้หอย้ขึ้นหลายเฉพาะ
ย
หอยมันคือหูมะเข่าอ่ะ
ฮะ ป้าขาวคือบอก
ว่าเดี๋ยวปลาตองกับปลาดุกสองตัว
ป้าก็ดีป้าขาวสามตัวป้ากัน
ให้ปลาปลาอะไรกด
ปลากดตัวไหนปลา
กดปลาตัว
สูตร
สองตัว
ปรากฏบ่มี
ปลาขะแยง
เนี่ย แต่จีบปลาขาวปรากฏกับเขาเด้
ว่า
ตัวนี้หอยตัวนี้หอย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 เชอรี่เนาะเนี่ย
เอาไปให้เขาไปบ่คู่กันนี่ให้เขาซื้อนะ
โอ้ยไอ้ซื้อกับบ่คู่กันแล้วเนาะ
ระวังระวังสินะ
เอาไปทุบให้เป็ดเขาแล้ว
บ่ให้เป็ดแล้วเขาสิเอาไปขายที่ หลอดได้อยู่
โอ้ปลาดุกคนอย่างงาม ไปไปเถอะ
ปลาดุกมันกำลังติดวางเข้ามานี่ละนี่
อืม
มึงมึงมึงอย่าจับตัวนี้
ตัวนี้เขาเอาเอาวางใส่คูเลยเดี๋ยวเสร็จฝาทางนี้ เอาคูตรงเลยเออนั่นละ เท่านั้นละ
ที่พวกมันจะได้ออก
โอ้เต็ม
เดี๋ยวบักหอยโอ้ยโต้ย
ปล่อยปล่อยตัวนี้
มีมีอีกหลังหนึ่งวะ
หัวเลี้ยว
โอ้
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยปล่อยก่อนที่ละปล่อยจับเอาก่อนจับเอาก่อนปล่อยทั้งนี้ก่อน
เดี๋ยวเราผ่าตัว
หมูไงออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ของไง
บอกเลย เอาดูพอ
ตบหูตบหูตบหูเท่านึง โอ้ยบนตบหูมันวะ คือเดือดแต่วะ
จับมาที
มึงมึงมึง มึง จับอยู่วน
<laughs> บ่อยู่กับตกรถแล้ววะ
มันต้องเทใส่นี่แล้วก็เอานั่นใส่เนาะ
ขัวหอยปิด
อืม
พูดเร็วๆมันกำลังสีมาอีกแล้ว ซ้ำปลาติดเบ็ดอร่อยมันท้องมันปุ่ง
ไปก่อน
อืม
ท้องมันปุ่งซ้ำปลาติดเบ็ดเนี่ยวะ
ไม่บอก มันขาดบ่เว้ยจังบอกมันจังบ่ถึงไปอยู่
อู้
ล้างมือก่อน
คือน้ำอยู่ท้ายรถนั่น
อืมบ่ มีอีกหลังอยู่พ่อ
บ่
ก็มีกับแกงอิ่มแล้ว
มันขาดบ่เว้ยจังออกมันจังบ่อยู่บ่ได้
เถื่อมันได้สามสี่ตัวมาดิ
คนมันก็บ่ได้กินซ้ำเฮาดอกปลา เขา คันบ่สิกินเอา
น้ำขวดไหมหนอปะ
กดไม้ก็ได้
เสียนอนกินเฮาซั่น
เอ้ยก็ก็ว่าแต่คนนอนกินบ่แม่นติซั่น
นอนกินตัวของ ต้นหลังไงก็นั่นอยู่เฮียน หลังไงก็นี่ครับตัวหลังหน่อยหลังนึง หลังหน่อยตัวเอามาให้พอเอามาเฮ็ดเอาเอาออกว่าหนึ่งนี่ละ เอามาดัดแปลงใหม่มันขาดหมด
ถูกหนูกัดว่าติ
อ่ะ
หนูกัดเบิด
มันผุ มันผุเอาเทิงห่างโขดมันบ่อยู่ทำบ่ได้กินแล้วกันบ่รุ่นปลา ปลาดู ส่วนปลาดุกผลเจ้าสิอยู่ของโตน ไปใส่ปลาขาวก็บ่ได้
โอ้ยกินปลาใหญ่เนาะปลาน้อยเก็บไว้แพร่พันธุ์นะ
ถือกับมอเสร็จโยราศีสันนี่คุ้มแล้วนี่ ถือมาแปดร้อย
ล้างเหนียวล่ะ
อืม
เอามาหยิบใส่เอา
ฮะมันยังใส่เอามากัดว่ามันทุกผลลังไงได้นี่ลังตัวมันเสียได้ผ่าเสีย
เอา
ลังไงได้นะมาเฮ็ดเอานี่ ผ่าเสียตัวเสียได้นี่เอามาใส่ ตะเกียบพอที่ว่าได้ตัว แก่ขึ้นตัวถึกแค่สี่ห้าโลขึ้นตัว
ว่าเอ้ยม่วนคักแล้วอ่ะ
พอเขาว่าได้เอามาใส่เอามาใส่ก็ถือเลยทีนี่ว่ามันยันเปียกน้ำที่โตมันมีแผล น้ำก็ต้องถอย ฝุ่นใส่ถึงโตถึง
โอ้ย ใส่ฟังพุ่นว่าเถอะ
อืมตัวลังไงว่าเสียไปไปใส่ฝุ่น
ทีละสี่ห้าโลลากขึ้นก็ม่วนคักแล้วอะ แขนศอกถูกน้ำแล้วน่ะ
ถือ ยังว่าจังไหนไปบ่เจ็บ แผลเจ็บยังหมกเนาะพวกผัวคนมีให้จะว่าให้คนไปตัดกงใหม่อยู่ตั้งเงินร้อยสองร้อยมันว่าเข้าสีจางนะ แม่เก แต่คนไปเห็ดอยู่โอ้ยังคือ
ภาษาเงินสองร้อยว่าติ
แม่ก็ ฮะ
ภาษาเงินสองร้อยว่าติ
เออ ทั้งว่าเขาก็บ่อยากได้เด้อผัวลูกผัวเขามีอยู่ แม่นตัว ปัดว่าที่เห็นยังเห็นแจกเงิน
บ่ได้ คลิปนี้ปล่อยบ่ได้ได้คลิปนี้
ฮะ
อืม
<laughs> ต้องตัดต่อเลย
ไม่สิอยากได้
ไว้ไปเปิดในโทรทัศน์เลยแล้วนี่
ฮะ
เปิดในโทรทัศน์อยู่เรือนเลยแล้วนี่ <laughs> มันตึงโพดว่ามันตึงโพดว่ามันเลยมันเลยตามแล้วมันก็ดอนมันก็กลับแหม
บ่จึงมันกัดไหลมันก็หยอ มันเป็นข้องมันกะต้องได้เน็กตีนมัน มันบ่แม่นที่เรียบ
คันซั้นมันก็รอดว่าติ
อืม นี่สิบ่เจ็บแขนบ่เจ็บหน้าอกบ่พุ่นน่ะ หยอเพิ่นเอาใส่พอ แม่โต
มันเป็นห่วงมันเป็นห่วงก็ถามแหล้วเนาะ
บ่แม่นแล้ว
โอ้ยคิดมากเป็นห่วงถาม
ห่วงอยู่ดอก
เดี๋ยวเป็นห่วงเออ
เป็นห่วงที่แตกอยู่ดอกแม่โตนั่นเป็นห่วงเป็นห่วงแนวใดเพิ่นว่าบัดมาสิบ่เจ็บหน้าอกบัดไปตัดใหม่บ่เจ็บ
โอ้เออว่าไปจัดใหม่ว่าเจ็บเด้อกันมานี่ก็กันบ่เจ็บเด้อเอาบ่เอาไม้ใส่บ่
เออ ฮะ
บ่เอาไม้ใส่บ่ข้างหลัง
ว่าสิมาอันนี้ก่อน บัดจังสิบ่เจ็บหน้าอกพุ่นนะบัดไปตัดใหม่พุ่นนะ บัดตัดใหม่มันก็สะเทือนหมดนั่นตัว คน
บ่ได้บ่แม่นเครื่องบ่แม่นไอ้สว่านไอ้ไฟฟ้าว่าติ
อืม ไม่ใช่อยากได้เงินแค่เจ็ดร้อยว่านี่เอิ้น
สองร้อย
อืม มันเคยได้เงิน เคยได้เงินรับจ้าง มันนี่บ่ได้รับจ้างก็บ่มีเงิน พี่บ้าเอ้ยวะ อยู่ห้องพ่อพงไว้ก่อน ไปเบิ่งแต่เหี้ยตัวนั้นล่ะ เหี้ยตัวอยู่ใต้
อันนี้มันเข้าได้สองฝั่งเลยเนาะ
ขึ้นลงขึ้นลงก็สิหมดสิ
มันคันคันเขาปล่อยควายมาอีนี่ก็เหยียบมุนเบิดเลย
ก็สิเหยียบแล้วเนาะจะว่าให้ค่อยทางผีค่อยเกี่ยวทางพี่
นี่แล้วนี่ทางลงอยู่นี่
ไหน
นี่แล้วนี่
ลงทางนี้กับเปียเนี่ยมันก็สิมันก็ลบตัว ต้นนั้นตัวจะเกี่ยวค่อยพระเอาอุเทศเป็นต้นโคด ค่อยลง เอาเปียกล้วย ไม่ใช่ทางเกากล้วยนี่ละ ไปละ ออกไหนวะ นั่นละเชื่อจะแนมคักแก ปลาเขียวกับมาแม่นเฮาบ่ได้หรอกปลา มันเฮาอยู่ได้ขายหลายบาทแล้วถึง เงินมื้อละร้อยสองร้อยเฮาอยู่ของเฮาอยู่ คันเฮาเอา
ไม่เนี่ยบ่แบกขึ้นเมื่อวัน
ของลุง
ว่าเฮ็ดเสาไฟพอดีเลยนี่
ของลุงเฝ้าตีคันจะเอาก็จะค่อยมาหาใหม่เอาล่ะเนาะ ไปไป
ใส่เสาโซลาร์เซลล์
เอาก็มาหา
ชีวิตบ้านๆลุงน้อยบ้านหนองตอครับนี่ครับ
มันใช้ตลาด
อย่างสั้นเนาะ ทางอย่างงามเนาะ
อ่ะเก๊กเบิ่งถ่ายสักรูปวะ
ไป รับไป
ฮะ
นั้น ฮะ ไปดับไปนั้น ไปดับไปนั้นไปไปตรงเนี้ย จอดเครื่องพักแป๊บเดียว
เพื่ออยู่พุ่นบ่ไป
บ่ลากเหือบ่
ไปละไปละไปบนเหี้ยนั่นนะไปบนบนเหี้ยซอยเข้าหนึ่ง ถอยดากรถไปนั่นไปอันมองทางโค้งมองทางลง
เปลี่ยนตัวเรา
ปลาตัวเดียวน่ะ
นั่นเฮียเฮียอยู่นั่น
จานโดด เอาไปลงพุ่นบ่
บ่เดี๋ยวรถจอดอยู่นั่นทั้งเส้น
จะใช้รถ
นี่จอดทั้งเส้นกับยางมานี่นี่
อ๋อมาที่ละขึ้นที่ละ
ฮะ
ขึ้นที่ละ
ถึงจะได้ยาว
เอาเหือผู้ใดกองมีหอดเขา
เฮียบอกโค้งกับเฮียบ้านน้องที่
เขามายาบ่
เอายาเขาสอบไม่
เอามองมาใส่ทางนี้บ่มีปลาบ่พ่อ
ที่เบิดนั่นละ ท้องไรท้องท้อง อันนั้นละ
ถอยไปอีกมันทางเลี้ยวเขาเขาขับรถไถมาขึ้น
ทางคัที่โค้งเป็นไงล่ะนาย ทางคัที่โค้งไหน
บ่ได้แล้วรถไถมาบ่ได้เด้
เอาจริง
รถไถมาบ่ได้เด้
ครับดูเลย
ลงไปพุ่นก็ได้พุ่น ลงไปก็ได้ โอ้ยางอ้อมไกลเติบได้นี่
ได้รับเครื่องบ่ได้
ดับก็ได้แล้วแต่ ดับก็ได้ ส่งส่งสีโดนอยู่ ภาษาปลาหมองมองนี่ว่าว่า
ว่ากินอยู่ เพราะสมมติคนสาต้องเอาวันป้ามาสาหนี
สาที่ละหมื่นนี่
สาคุณเนาะ
ยางเร็วเถอะวะ ยางเร็วแท้ เอามานำอยู่บ่ บ่มาสาคนอื่นมาสาก่อนเด้
จ้างเขาแล้วเนาะ
โอ้เขาก็ได้ปลาไงไปกินก่อนละเนาะ เป็นตามีได้พอนี่ เพราะว่ามันมันเบิ่งแล้วมันนั่นน่ะนะ มันเป็นแบบ
ว่าเขาซ่าแล้วก็มาเลยเด้อ
เนี่ยอุ้ยบ่อนบักใหญ่เลย แต่มีแหละมันมันมันมีผือมีจอกมีแหนนำนะ
ปีนั้นเฮามาสาปีหลังมาเฮามาสากับแม่ตัวใดปลาเสียม ได้กุ้งเป็นตาได้ปลาเสียมมือหน่อยๆ
เอามาสาสองคนนะ
กับแม่กับน้องขวัญ
เป็นตามีเลยตั้งข้าวเดียวสมงหนึ่งกับบกแล้วนี่
เครื่องมือยากนำเนาะตั้งมาเลยไปพี่เนาะ
เออ สมงเดียวกับบก
ไปเมื่อมื้อนี้
หือ อื่นหือ อืม
ไปคำเก่านะ
บ๊ายบายหุ่นแล้วไป
แล้วพอมันขายพออยู่สามพัน
เนี่ยเงินเลย
ลำใหญ่ไงมันใหญ่แห้งโพดแล้วมันตอนนี้ละเสียทีแล้วจะ มันเอาไว้ด้วยแล้วมันแข็ง
ไปไฟจนบ่
เอ้ยรถผู้ใดทั้งเทิงคนเสิร์ อู้ทั้งเทิง
แล้วพอกูแล้ว
เอาบ่ได้เอากุญแจมานำบ่
บ่
เด็กน้อยเด็กน้อยมาเล่นน้ำมองน้ำแจ้งกันมามันเหยียบหา เพราะท่านเฮ็ด
ใส่ลำเลย
อู้ เด็กน้อยไม่เฮ็ดหากันเลยนี่
เล็กน้อยทางไหน
ดูบักปั้มอยู่
มันมาเห็ดจังได
มันมาเล่นน้ำมันขี้เหี้ยอยู่นี่
บ่
โอ้ยไล่ตบตะกแตนทำไมตะกี้
โอ้ยหยายังงามเรากล้วยลงมา
โอ้ยคิดเห็นคิดเห็นอีเฒ่าเด้
ปลาเก่าบ่พ่อ
ฮะ
อยู่ของเก่าบ่
ยังอยู่หมู่เก่า
เชื่อไหม
หมู่เก่าไหนหมู่เก่า
ข้างหน้านี่ครับ เชื่อก็ว่าไปอยู่เนาะ
โอ้
เป็นหมองไม่บ่
โอ้มันมีน้ำมีแค่เรา
เออ
ยังว่าแห้ง
ไอ้เหี้ยอยู่ไส
นี่นะ
มีปิงบ่ล่ะพ่อ พ่อ
นี่
มีปิงบ่ล่ะ
นี่เหรอกันล่ะเนาะ เอาตองลงมาก็ได้แล้วคนนี้
ไปบ่ บ่เหลือแล้วก็ได้ย่างไปปานนั่นแหละพี่ ได้บ่ล่ะ
น้ำหลายอยู่นี่
ไปบ่ล่ะ บ่
แกอยู่
ได้บ่
แล้วแล้วแล้วสิอยู่ลงไปบ่
ได้บ่พ่อ
ท่านในโง่นี่ว่าเสีย ก่อน จังบ่ได้เอาลงง่าย โลกแบบตา
เนี่ยเขาตา ไปบ่ล่ะ ไป ตาขึ้นมาเลย
โอ้มาสุดมองนี้แล้วนี่มา น้ำเยอะน้ำหัว มาโยมาโย ด้านลงไป โอ้ชื่อเลยต้นหลังต้นงานเขา
นี่มาเอาเอาเหือลงน้ำ
หัวมันหัก หัวมันหัก ออกเลยจากน้ำบอก อะไรน้ำบอกนะ สั้นเนาะมันอยู่ ไม่ลุงทองสีอะไรเป็นนั่น มันลุงทองสีเป็นใช้ดาจัน
เห็นบ่
อืม
บ่เห็นเป็นหยังไรไปมั่ง
หาจันมันออกแล้ว
เพราะว่าอยู่ที่โล่งๆอยู่
นี่คนเรียกหน่อย